สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการคนกวนข่าวข่าวคนคนภาคพิเศษนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมีงานประชาสัมพันธ์มาฝากนะครับไม่ใช่งาน เดินแฟชั่นโชว์โชว์วิสัยทัศน์หรืองานบุญงานบวชตั้งศาลพระภูมิตอนไก่ที่ไหนนะครับแต่เป็นงาน
น้ำมันแพง แก๊สแพง แก้อย่างไร อยากรู้อยากเห็น พบกันวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาคม อุ้ยขออภัยค่ะ
ไม่เป็นไรครับชินชาเสร็จแล้วครับ
24 กุมภาพันธ์ 2556 เวลา 10.00 น
ครับ ครับ ครับ
ถึง 18.00 น
ครับ
ณ ลานอเนกประสงค์ วัดเนรัญชลาราม
ครับ
อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี
ครับ ครับ
พบกับวิทยากร
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
ครับ
สมเกียรติ
ครับ
พงษ์ไพบูลย์พลตรีจำลองศรีเมือง
ครับ ครับ
อาจารย์พิภพธงชัย
ครับ
อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พิชัย รัตนดิลก
ครับ
ณ ภูเก็ต
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
ครับ
จำรูญ ณ ระนอง
ครับ
อาจารย์เทิดภูมิใจดี
ครับ
พันตำรวจโท ดร.ทักษิณ อุ้ยขออภัยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เชิญเลยครับ
พันตำรวจโท ดร.วีนัทแดงต้องยุทธ
ครับ ครับ
พันโทรัฐเขตแจ้งจำรัด
ครับ
พบกับอาหารดีๆ ดนตรีไพเราะ
ถ้าผู้ที่สนใจไปไม่ถูกเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 086 522 9306
ครับ
086 522 9306 และ 089
ครับ
166 8371
ครับ
089 166 8371 ค่ะ
ครับถ้าเกลียดนายกนะครับก็ไปกันเยอะๆหรือว่าผู้ที่ใช้น้ำมันแพงนะครับก็ไปกันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมครับ